ที่ติดตามนะครับ เราเข้าใจช้างนะครับ เข้าใจควานแล้วเราจะได้ช่วยช้างไปด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่ชำนาญครับ อยู่ตรงนี้แล้วเลี้ยงช้างมาตลอดค่อนของชีวิตแล้วอะตีนนั้นสำคัญชะไหนเท้าช้างสำคัญยังไงครับพี่
สวัสดีสวัสดีก่อนก่อนอื่นสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีพิรพัฒน์สวัสดีทีมงานนะฮะสวัสดีแฟนเพจของพิรพัฒน์ วันนี้ได้มีโอกาส นะฮะพิรพัฒน์ไม่ได้มีโอกาสรับเชิญมา ช่วยเหลือดูแลในเรื่องของเท้า เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย คำถามบอกว่าเท้านั้นสำคัญขนาดไหนก็คือเราเลยแหละ ช้างเปรียบเทียบเหมือนเรานั่นแหละแต่เราเนี่ยใช้แค่สองเท้านะน้ำหนักคนเราก็เต็มที่ก็ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยหกสิบปกติคนทั่วไปก็เจ็ดสิบแปดสิบโลเพราะฉะนั้นเท้าก็มีบทบาทบทบาทของเท้าเนี่ยมนุษย์เนี่ยมาเปรียบที่รองเท้าเลย
อือฮึอือฮึ
ใส่รองเท้าบาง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 รุ่นบางอะไรที่ไม่เข้ากับเท้าเนี่ยเรายืนแล้วเมื่อยมาก
อือฮึ
ทำงานได้ไหมทั้งวันถ้าบังเอิญเราไปเจอรองเท้าดีๆ
อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้หรือแพงก็ได้ถ้ามันเข้ากับสรีระของเท้าเราเนี่ยเราจะยืนได้ทั้งวันไม่มีความปวดเมื่อย ตรงข้ามกับช้างช้างไม่มีรองเท้า นะเป็นรองเท้าที่เขาเกิดมาโดยธรรมชาติแต่ช้างเนี่ยเขาโชคดีตรงที่ว่า เขาตัวใหญ่นะแล้วเท้าเขาเนี่ยใหญ่และแบนกว้าง นะน้ำหนักของเท้าเขามีนักวิชาการหลายคนมีหมอหลายท่านก็พยายามออกมาว่าช้างเนี่ยเขายืนด้วยยืนด้วยยืนด้วยกระดูก นะยืนด้วยกระดูกแล้วก็มีหนังรองข้างล่างและในนี้ก็จะเป็นโชคอัพเป็นฟองนุ่มๆพอเดินแล้วไม่มีเสียงดังนะแล้วทำให้ทำให้ตัวเขาไม่กระเทือนทำให้กระเทือนถึงข้อเข่าข้อนู้นข้อนี้แหละ
อือฮึ
นี่ความโชคดีของช้าง มีน้ำหนักตัวแต่เดินบ่อยๆแล้วไม่ไม่กระเทือนถึงข้อเท้า
อือฮึ
ทำให้ข้อเท้าอักเสบเหมือนมนุษย์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขามีเขามีฟองน้ำนุ่มๆตรงนั้นเพราะฉะนั้น อันนั้นเป็นเรื่องของสรีระร่างกายเขาแต่เรื่องที่เราดูได้ก็คือเรื่องของสุขภาพเท้า นะสุขภาพเท้าสุขภาพเล็บ ถ้าเล็บ เรียงตัวสวยงามใช้งานตลอดเนี่ยเล็บเขาจะสวยงามนะฮะส่วนฝ่าเท้าของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นยางคล้ายๆซิลิโคนคล้ายๆกับพังผืดที่ขึ้นมาเขาจะใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะสึกออกไปพอสึกออกไปในระหว่างที่สึกเนี่ยเขาสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมา
จากด้านใน
จากด้านในออกมาลองสังเกตนะฮะ ช้างก็จะใช้จนเรียบ ปิ้งเลยนั่นแหละคือใกล้หมดแล้วพอใกล้หมดมันบางไปบางไปเสร็จปุ๊บไอตัวบางเนี่ยจะหลุดเองโดยธรรมชาติ หรือว่าคนช่วยกันทำให้หลุดก็ได้พอเนื้อใหม่เข้ามาเขาจะมีดอกยางส่วนใหญ่จะมีช่วงหน้าฝน หน้าฝนเนี่ยจะช้าเท้าช้างจะมีดอกยางจะเป็นรอยริ้วๆนะฮะเขาก็ใช้ไปอีกก็เป็นรุ่นไปเขาใช้จนหมดหมดแล้วออกมาใหม่เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ส่วนใหญ่ที่ช้างค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเล็บเนี่ยก็คือเขายืนอยู่กับที่นานๆยืนย่ำย่ำอึย่ำฉี่นานๆแล้วก็ เอ่อ ไอ้ลายเส้นของเขาเนี่ยดอกยางเขาเนี่ย มันมีซอกมีหลืบไอ้ซอกไอ้หลืบเนี่ยดินโคลนเนี่ยมันเข้าไปข้างในแล้วบังเอิญเขาไปย่ำของแข็งย่ำหินย่ำนู่นย่ำนี่นั่นปุ๊บเนี่ยเกิดเป็นรูและดินเนี่ยมันจะเข้าไปข้างในมันทำให้เน่า
อืมอืมอืม
มันทำให้เน่าเน่าแล้วก็ลามพอเน่าแล้วก็ลามปุ๊บเนี่ยถ้าการดูแลสุขภาพของเขาที่ดีเรื่องเท้าเนี่ยเราก็เอามากรีดกรีดส่วนที่เน่ามันออกนะฮะก็เหมือนเราช่วยช่วยกรีดยางยางเราใช้ยางรถเกือบหมดแล้วอ่ะเราก็กรีดเท้าให้เป็นร่องโดยประมาณนั้นประมาณนั้นนะแต่เท้าสำคัญขนาดไหนสำคัญแน่นอนว่าน้ำหนักของเขาเยอะมากแล้วก็ย่ำด้วยสี่เท้า
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเท้าหน้านะเท้าหน้าที่เขามีหัวกะโหลกใหญ่ๆนะมีกล้ามเนื้อใหญ่ๆมีงวงหนักๆเพราะขาหน้าคู่หน้าของเขาเนี่ย เขาบอกว่ารับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเขา
สองในสาม
สองในสาม หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ขาหลังก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเขาเพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพเล็บดีเท้าดีเนี่ยช้างเป็นสัตว์ที่ขยันเดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะอยากชอบเดินมากเพราะว่าสุขภาพดี นะฮะเป็นการเน้นเป็นการเน้นสำหรับเรานะเป็นการเน้นเรื่องเท้า สำคัญครับ
มานี่น้ำเพชรมาตั้งใจฟัง
มา
มานี่เร็ว
เดี๋ยววันนี้วันนี้เขาเขาเชิญมาดูดูน้ำเพชร
เรียก
ดูน้ำเพชรว่าสุขภาพเล็บเท้าเป็นยังไง
น้ำเพชรบอกว่า
เราดูแค่ภายนอกอะ
ต้องฟังด้วยเหรออะไรเงี้ยอยู่ข้างหลัง
<laughs> นี่เราใช้น้ำเกลือโพวิดีนเนาะ การฆ่าเชื้อเบื้องต้นในระหว่างที่ มีดไปโดนกับเขา แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างเครื่องมือนะฮะ อันนี้ถุงเขียนว่าอะไรนะ ทำบุญได้ดี
ขอพระมาเหรอ
พระให้มารุ่นเนี้ยรุ่นพระให้ นะ <laughs> หลวงพ่อให้มาต่างหากเลย คนเดียว
ทำบุญก็ทำทำกรรมก็เยอะนะเนี่ย
<laughs>
还真的吗？No？我的条个怎么样？
อันนี้ไม่ใช่เลือดอ่าเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ
อยู่เนาะ เออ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 เจอไปเนี่ย
มันชอบละ ลักษณะนี้นะ ปาดร่อง ตัวขูด
อืม
ขูดร่อง ขูดลายที่มันเน่าๆ นะ ถ้าช้างดีมันจะไม่มีเน่าไม่มีดำ ไม่ใช่ช้างดี สุขภาพดี จับหางให้ที เดี๋ยวหางตะวันโอเค เอายัง
ตายไปแล้ว
ไปแล้วนะโอ้โหไอ้เมื่อกี้เท้าขวายังพอดูค่อยชั่ว พอโดนเท้าซ้ายเข้าไปเนี่ยโหยับเยินมาก นะฮะดูดิตัดเป็นก้อนเลยนะ จับเล็บก่อน เล็บก่อน
ไม่กี่
ห้ามอึใส่พ่อมึงนะลูกนะ
พอดีถอย
น้ำเพชรนะครับห้ามอึใส่พ่อนะ ทำไมต้องปาด เพราะว่าไม่ให้ดินมันเข้าไปแล้วมันมันหมักหมม เข้าใจไหมพอดินเข้าไปไม่หมักหมมปุ๊บเนี่ยพอไปโดนน้ำโดนอะไรก็หลุดออกพอหลุดออกปุ๊บพอไม่หมักหมมก็ก็กลายเป็นไม่เน่านะฮะ พอไม่เน่าก็สุขภาพเขาจะเริ่มดีขึ้น หนังใหม่เขาจะมาแทน นะฮะ
อืม
ไอ้รอยที่น่าห่วงก็จบไปละ นะ รอยที่เป็นดำๆสงสัยปุ๊บเราต้องเจาะ
อันนี้ก็ดูลึกนะดูไม่สวย
เออดูไม่สวยต้องเจาะเข้าไป เจาะแล้วปาดแผลให้กว้าง ปาดให้กว้างนี้ไม่ต้องกลัวหนังก็สร้างมาใหม่ได้ นะ รอยเท้าช้างเนี่ยจะมีเสน่ห์ทุกทุกฤดูร้อนฝนหนาว ก็จะมี ศิลปะให้เราดู ยังคิดเลยว่าจะทำศิลปะรอยตีนช้างเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ลายมันไม่เท่ากัน
นี่นี่มีคนในโลกนี้มองตีนช้างเป็นศิลปะด้วย
อืมตีนมันดอกยางไม่เท่ากัน
กูเนี่ย บอกกูเนี่ยแหละ
เป็นดอกยางเดียวในโลก รู้ไหมเนี่ยเนี่ยเน่าไปไหมเนี่ย เห็นไหม ต้องเอาให้ถึงต้องเอาให้ขาว ต้องให้ขาว เห็นไหม ต้องให้ขาวอย่างเงี้ยเราคงสบายใจ
เปิดเปิดบาร์มันหน่อยไหม ต้องเลยเป็นซอก
อ่าเป็นซอกเนี้ยนะเพราะดินมันเข้าไปข้างใน เห็นนะฮะ ชอบดูเหมือนเขาชอบไหม
โบชอยครับโบไม่ชอบครับ
โบไม่ชอบโบลาออกแล้วโบไม่ชอบ
โบละ โบเราทหาร
ถ่ายแล้ว
โย เดี๋ยวพี่จะมาวันนี้เสร็จเลย
给我弄不了
เอ้า
啊，给你呢你
อะไร
หลบเหลี่ยม
这不会是了。
พี่พันเป็นห่วงติ่งนี้ใช่ไหม
แม่นมันบากไว้
เฮ้ย
นิดเดียวลูกนิดเดียว นะพวกหมอวัวก็ทำอย่างนี้ พวกหมอวัว เกียดลงก่อน
กลับไว้ใส่ไว้เลย พี่มันต้องโบก่อนนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ฮะ
มันต้องถูกก็โบ
เออด่ะ
เดี๋ยว
นี่ไง
อ่ามา นั่นแหละนั่นแหละ
เอ๊ะ
นี่เนี่ย
เอ็ดดีลูก
ดีนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวหลังสงกรานต์เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าบูน
เดี๋ยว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 
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ไปทีละหนึ่งนาที คุณพัด
หน้าเยอะไม่ได้ทำอะไรเลยหน้า
โอ้หน้าก็ไม่เบา
เอา
เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง
สูงสูง สูง สูงเดี๋ยวสูง
วางเท้าลงดีๆวางเท้าลง
เดี๋ยวเพชรสูง
อีกนิดเดียวลงแล้วนะนิ่มนิ่ม ขวาที่เป็นทีวีตอนนี้มีแรง อ่ะขอซ้าย
ส่งมาเลยเดี๋ยวถือให้
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย มันต่างกันเยอะเลยนะระหว่างไอ้เนื้อขาวกับเนื้อแดงนะพี่เนาะ
ใช่ก็เลยได้ไปละ
อันนี้ละอันนี้ลึกแล้ว
เอา
อ่ะพี่คุยมุดเข้ามาครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับอ่ะช่วยกันดูแลนะครับในขณะที่พี่ชำนาญ เอ่อ กำลังลงมือปฏิบัตินะครับก็พูดไปด้วยสอนไปด้วยนะครับแล้วก็อธิบายถึงการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราจัดหาซื้อ
คืออันนึงที่แบบถ่ายทอดด้วยภาพและเสียงไม่ได้คือกลิ่นโอ้โหแบบ
นะครับสักเซตหนึ่งเอามา เพื่อใช้ต่อไปนะครับผม
เห็นใจคนทำงานเลยอะถ้าอยู่ใกล้นะ
ฝากบอกมาครับพี่ชำนาญว่าต้องขอขอบคุณย้อนไปถึงนู่นเลยครับยุคที่
เอาเป็นว่าเราเข้าใจด้วยกันเนาะว่า
มีการอบรมการดูแลเท้าและฝ่าเท้าช้างนะครับโดย
สุขภาพกายกับสุขภาพใจ สัมพันธ์กันนะตอนเนี้ย
อาจารย์หมอปานเทพนะครับตอนนั้นอยู่ที่คณะ
เรื่องใจเนี่ยบางทีมันก็ลึกซึ้งเนาะเราเดาไม่ถูกแต่ว่าเราต้อง
สัตวแพทย์นะครับมเกษตรนะครับ กำแพงแสนแล้วก็
เอาเรื่องสุขภาพกายให้ดีก่อน
รวมถึงนะครับคอร์สและหลักสูตรต่างๆในการอบรม
นะครับสุขภาพกายดี แล้วอารมณ์เนาะความ
ผู้ช่วยสัตวแพทย์นะครับจริงๆทั้งคุยทั้ง
หงุดหงิดความฉุนเฉียว ความ
นึกและควานหลายๆคนของภัทรก็ผ่านการอบรม
เป็นคนขี้โมโห นะครับก็หวังว่านะจะน้อยลง
ในคอร์สเหล่านั้นนะครับพี่ชำนาญก็เน้นย้ำนะครับว่า
น้อยลงแล้ว เราสุขภาพดีขึ้นแล้วไง
ความรู้ที่มาเนี่ยมันเป็นฝั่งของภาคปฏิบัติคือเราเนะเป็นผู้ปฏิบัติ
ใช้อันเดียวกับสวัสดิภาพแหละ สุขภาพจิตดีร่างกายดี
แต่ต้นขั้วที่เราเรียนรู้มาก็มาจาก
ทุกอย่างก็ดีอารมณ์ก็จะดี
อาจารย์หมออาจารย์สัตวแพทย์นะครับรวมถึงคณะต่างๆที่จัดการอบรมนะครับก็
นี่ต้องขอบคุณหมออิ่มนะ หมออิ่มเอาเรื่องนี้มา
เห็นไหมครับว่าจิ๊กซอว์ในการช่วยในการดูแลช้างของประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมาต่อกันเรื่อยๆนะครับ
เห็นไหมปกติชอบไปต้องเป็นอย่างเงี้ย
ยืนยันนะครับว่าไม่มี one man hero นะครับหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่ใดๆคนใดคนเดียวที่จะสามารถดูแลรับผิดชอบนะครับความสำเร็จของการอนุรักษ์ช้างของประเทศไทยได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่การร่วมไม้ร่วมมือนะครับการแบ่งปันความรู้การลงแรงการเสียสละนะครับแล้วก็
เพราะฉะนั้น ปาดอย่าเฉือน ใช้แรงใช้แรงมือดึง
แน่นอนครับทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามรวมถึงที่มีการให้การสนับสนุนนะครับในรูปแบบของ
มือดึงเออ ปาดให้เป็นมือไม่ให้ ป้องกันเฝ้าระวัง
การให้งบสมทบนะครับก็
ควานหนึ่งคนควานสามคนคือ
จะ รับปากนะครับแล้วก็จะใช้ในการดูแลช้างแล้วก็
เนี่ยเรา
เชื่อมโยงกับความช่วยเหลือต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่า
ควาน ต้องมีเพื่อนด้วยอย่างน้อยต้อง
สิ่งนั้น จะเป็นสิ่งที่เราทำได้เองหรือสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรา
ควานคน
ทำได้แต่ว่าอาจจะจำเป็นต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญข้างนอกมาเราก็จะทำนะครับเพื่อช้างไม่ใช่แค่สี่ห้าเชือกที่
เตือน ควานคน
เพิ่งช่วยมานะครับแต่รวมถึงช้างทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การดูแลนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับเราเข้าใจช้างนะครับเข้าใจควานแล้วเราจะได้ช่วยช้างไปด้วยกันทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นั่ง การทำ บัดดี้ตะโกนเสียงดังหรือว่าทำอะไร